ถือศีลอยู่ฆ่าสัตว์ไม่ได้ค่ะหลวงตา
จะเอาศีลหรือจะเอาชีวิต จะยอมตายผิดศีลยอมตายก็โอเคสาธุด้วยกันแล้วกัน แสดงว่าจิตมั่นคงแน่นอน
หลวงตาคะ ญาติธรรมสงสัยว่า คำอธิษฐานคำสาบานอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกันไหมคะสองคำนี้อะค่ะ
คำสาบานส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของโลกโลก คำอธิษฐานส่วนใหญ่เป็นเรื่องของธรรมะ เรื่องของความสำเร็จ เรื่องของความอยากมันหลากหลาย ที่ไปสาบานไว้กับใครหรือเปล่าชาตินี้ เคยสาบานไว้กับอะไรหรือเปล่า สาบานต่อเทพพรหมต่อ วิญญาณทั้งหลายนะเคยไหม เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเคยสาบานไว้ไหม ไม่เคย คงไม่เคยหรอกดูท่าแล้ว แต่ก็คงพูดไว้กับศาลพระภูมิแถวโรงเรียนอยู่นะ ขอให้สอบได้ <laughs> ไปแก้บนยังอ่ะ พวงมาลัยโอเคแก้ไปแล้วพวงมาลัย <laughs>
คือเป็นทางโลกนะคะสาบานนะคะ
ใช่ ขอให้สอบได้ฮะเจ้าพ่อแถวนี้ จะเอาพวงมาลัย จะมาพวงมาลัยมาถวายใช่ไหม
อีกคนนึงนะคะชอบสงสัยว่าคำว่าอธิษฐานกับการขอ ค่ะ
ขอก็คือขออธิษฐานก็คืออธิษฐาน ขอก็ขอเลยไง บอกหลวงพ่อขอสตังค์ ใช่ไหมหรือไม่คนก็ตั้งสัจจะอธิษฐาน หลวงพ่อหนูจะสวดมนต์ วันละ108นะขอให้หนูมีชีวิตดีขึ้น ประมาณ นั่นคือการอธิษฐาน ฝนตก
ในทุกๆวันนะคะหลวงตาสิ่งใดที่ไม่ควรขาดในการอธิษฐานคะ สำหรับคนฝึกไหมคะเริ่มฝึกเนี่ยค่ะ
ไม่ชี ปรารถนาอะไรอ่ะ นั่นคือ ขาดไม่ได้ ไม่ชีปรารถนาอะไร ปรารถนาชาติหน้าให้มีสามผิว ไม่ชีต้องอธิษฐานทุกวันแหละ ชาติต่อไปขอข้าพเจ้ามีสามผิว ชายเห็นชายรัก ใครเห็นใครรัก ประมาณนั้นนะ
ถ้าญาติธรรมมาถามหลวงตาว่าเอาแล้วหนูจะปรารถนาอะไรดีอย่างนี้ล่ะคะ
อ๋อ หลวงตาปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าไง หลวงตาก็อธิษฐานทุกวันน่ะ แม้แต่หลวงตาให้สตังเราเนี่ยหลวงตายังอธิษฐานเลย สัพพัญญูญาณ ไม่รู้ให้อะไรใครอะสัพพัญญูญาณทั้งนั้นอะ เวลาอธิษฐานเวลาสวดมนต์ก็ทุกวันน่ะเนี่ยทุกรอบแหละ
ทำไมหลวงตาถึงรู้ว่าตัวเองปรารถนาอะไรอะคะ
โอ้ก็อยากเป็นใหญ่ไง หลวงพ่อท่านว่าไหนๆก็เกิดแล้ว ในข้างหน้าเองจะเป็นลูกน้องใครเลยเป็นใหญ่ๆใหญ่สุดๆนั่นแหละ เพราะว่ามันก็มาจากคนเรานี่แหละ ไม่ได้มาจากใคร ใช่ไหม มันไม่ใช่ของใครท่านบอก เองเรียนจบแล้วนะ พระพุทธเจ้าองค์แรกถึงองค์ปัจจุบันเนี่ยนะ ท่านก็เหมือนเราท่านเรียนจบแล้วท่านก็ไม่เกิด องค์ใหม่ก็มาเรียนต่อแล้วก็จบแล้วก็ไป เหมือนแม่ชีเรียนคณะไหน แม่ชียึดเป็นของแม่ชีได้ไหมไม่ได้มันก็ไปเรื่อยๆมันเป็นไม่ใช่ของใครใช่ไหม เพราะนั้นใครมีผัวอย่านึกว่าเป็นของตัวเองนะไม่ใช่นะฮะ ใครมีเมียจะนึกว่าเมียเราไม่ใช่ เห็นหน้ามันก็บังสกุลเมียกู <laughs> ผัวกูนะถ้ามันไปแล้วก็โอเคนะปล่อยมันสละบ้าน สละทุกอย่าง เกิด ไปเกิดอุบัติเหตุเกิดสัตว์ โดนสัตว์ กัดตายล่ะ ใช่ไหม มันก็อยู่แค่นี้มันก็เอาเมียเอาลูกเอาอะไรไปไม่ได้ ใช่ไหม ก็ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ไง ใช่ไหมก็เรียนจบแล้วก็คนอื่นก็เรียนต่อไงก็ไม่มีของใครไง เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นของใครอ่ะไม่ใช่ของใคร จะมาไว้ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้เอ้ยหลวงตาของกูนะเนี่ยไม่ใช่ หลวงตาไม่ใช่ของใคร แล้วใครก็ไม่ใช่ของใคร ใครก็ไม่ใช่ของใครไง แล้วเกิดเกิดตายตายไปเรื่อยๆไง ก็ฝึกเป็นใหญ่ไง ใช่ไหม เห็นไหมมองเห็นไหม นึกออกไหม เอาฝึกซะล่ะ ฝึกอย่าไปนอน เนี่ยวันนี้ต้องฝึกแล้วเนี่ย ในนอนแถวเนี้ย กิ้งเกือกอยู่แถวเนี้ยอย่างน้อยๆก็ สะดุ้งตื่นมันก็จะนะก็ต้องนะกับเขาแหละ <laughs> เพราะเขาเปิดตลอดเวลา จริงๆนะ ที่หลวงตา ทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ สมัยใหม่ๆเนี่ยนะ โอ้โห นอนสวด หลับก็ฝันนะ ฝันไปสวดมนต์ไป ทุกวันนี้ก็ฝันนะ เนี่ยหลับไม่ใช่ไม่ฝันนะ ใช่ไหมเราพกำหนดไม่ได้อะ มันก็ไปสวดมนต์นะ ไปไหนก็ได้ยินเสียงนะโมพุทธายะอยู่ จริง แล้วมันจะไปไหนอะ จิตมันจะไปไหน มันก็อยู่กับเนี่ยอยู่กับ จักรพรรดิเนี่ย แม่ชีลองคิดดู มันบันทึกทั้งกลางคืนนะ บันทึกทั้งกลางวันกลางวันเราไปไหนเราก็สวดนะ เราเดินไปไหนเราก็สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ โอ้ ดูก็รู้แล้ว ถ้าคนทำจริงๆนะแก่ช้าอยู่แล้ว โรคน้อยอยู่แล้ว อายุยืนแง่ๆอยู่แล้ว ยกเว้นกรรมหนัก <laughs> กรรมหนักกรรมไม่ดีหนักอาจจะเบานะ แต่กรรมดีหนักเนี่ยสงสัยจะแบกเงินละ เงินทับแล้ว <laughs> ที่หลวงตาเชื่อนะเนี่ย เชื่อเพราะเหตุอะไรวะ ก็พิจารณานั่งพิจารณาดิ หายใจเข้าหายใจออกปล่อยไว้ทำไมพิจารณาดิ จิตเราเนี่ยควบคุมมันอยู่ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไปรับความรู้สึกไม่ดีอ่ะ ธาตุเราเป็นยังไงอ่ะ มันก็ไม่ดีอยู่แล้วล่ะ ถ้าเรารับเฉพาะความรู้สึกที่ดีล่ะ มีความเพลิดเพลินใจ ในรูปรสกลิ่นเสียงอยู่เนี่ยเราก็ดีอ่ะใช่ไหม อายุมันยืนอยู่แล้ว ยังไงก็ยืน โรคน้อยแง่แง่อยู่แล้ว <laughs> เห็นชัดๆพูดถึง มึงคงมาถามหลวงตาไอ้สวดมนต์เนี่ย มันมีประโยชน์อะไร สวดมนต์แล้วได้อะไร โอ้โห ลองสวดไปตลอดชีวิตเนี่ยจะรู้ แค่ปี2ปี3ปี4ปีไปเรื่อยๆนะมันไม่รู้ไปเรื่อยๆ <laughs> เป็นไปไม่ได้หรอก
ในกรณีที่เรายังไม่รู้ว่าปลายทางของเราปรารถนาอะไรหลวงตาจะแนะนำยังไงคะ
ก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้ไม่รู้ก็อย่าเลิกดิ โหชีวิตหลวงตาเนี่ย เกิดมายังไม่รู้เลยจะไปไหน เพราะกรรมตั้งแต่เด็กนะ ไม่ชีลองคิดอยู่ในท้องเนี่ยพ่อแม่เขาก็เลิกกันแล้ว เลิกกันอยู่ในท้องคิดดูเลย พอแม่เขาออกหลวงตาเขาก็หนีแล้วเขาก็ทิ้งให้ยายเลี้ยง พอยายแกไปแล้วหลวงตาก็ไปอยู่กับน้ากับอากับน้านะคิดดูดิ หลวงตาจะนึกออกแล้วว่ากูปรารถนาอะไร นึกไม่ได้ ปัจจุบันกรรมมันบีบนะ หลวงตานึกได้ตอนไหนรู้ป่ะ ตอนมาสวดมนต์กับหลวงพ่อนะอายุ34นึกได้ เพราะมันปิดไงพอเราเริ่มสวดเนี่ยเริ่มขยันสวดไปเรื่อยๆเนี่ยความรู้สึกเดิมมันก็เกิดขึ้นใช่ไหม เพราะปัจจุบันกรรมมันไม่เพิ่มในเรื่องของโลกไง ใช่ไหมกับหลวงพ่อท่าน ทำให้ดูด้วยเนี่ย มันก็ไวหน่อยนั่นเอง หลวงพ่อท่านทำให้เราดูด้วยมันก็ไวหน่อย แต่ท่านว่าเราสวดเองเนี่ยเราก็โอ้โหไม่รู้จะรู้ นานแค่ไหนยังจะรู้ ใช่ไหมประมาณนั้นแหละ ท่านว่าคนเราเนี่ยมันเกิดโดยกรรมไง กรรมเป็นตัวปิดบังปิดกั้นหมดอะ ถ้าคนมา ทำกรรมฐานเนี่ย จิตมันเบาๆเนี่ย ไอ้ตัว memory ตัวบันทึกไว้เนี่ย มันรู้ฮะ อย่างน้อยๆแม่ชีตอนนี้แม่ชีไปไหนเนี่ยความรู้สึกไม่จะบอกแล้ว บางครั้งในอาชีพทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย ถ้าไปไหนมีความรู้สึกไอ้คุ้นเคยแต่ไม่พูดกันเอง ไอ้ตรงนี้มันคุ้นเคยแสดงว่าในอดีตเคยอยู่ รส รูปรสกลิ่นเสียงเหมือนกันหมดเลย ของเก่านั้นนะ บางครั้งเรากินเนี่ย รสนี้มันเคยกินมาแล้วเนี่ย แต่เรานึกไม่ออกว่ากินที่ไหนอาจจะกินชาติที่แล้วก็ได้ อ้าวจริงในเรื่องจริง อาชีพเหมือนกันเราเห็นเนี่ย บางทีเราไม่เคยเรียนหรอกเรามองเราก็รู้แล้วก็ทำได้ นั่นคืออดีตนะ อดีตนั่นแหละอดีตถ้าลองไปทำเนี่ย มันก็เพิ่มปัจจุบัน ไปอนาคตมันก็เกิดการพัฒนานะในสิ่งที่ตัวเองเรียนในอดีตนั่นแหละ ใช่ไหม มันไม่เห็นยากเลยบางคนบอกแล้วจะรู้ได้ยังไงอ้าวไม่รู้ ไม่หยุดมันจะรู้ได้ยังไง ใช่ไหม ถ้าหยุดมันก็รู้ละ หยุดโลกไงเนี่ยสวดมนต์มันก็หยุดแล้ว ชั่วโมงหนึ่ง เนี่ยวันนี้ ไม่ต้องนอนนักสวดกันเถอะ นะ ยืนเดินนอนนอน เนี่ยมาสวดอยู่ที่เนี่ยบางงามเนี่ยอย่างงามเนี่ยสัก 4-5 ปีก็พอจะรู้แล้วล่ะ 4-5 ปีไม่รู้ไม่ได้นะ รู้นะ ไม่ใช่ปีเดียวนะ2 ปีนะ ไม่ชีเรียนป.ตรีเนี่ยต้อง 4-5 ปีนะกว่าจะจบมา ถ้าไม่ชีจะเรียนพุทธศาสตร์ก็ 4-5 ปีนี่ก็ได้พื้นฐานนี้เอง ได้ความปรารถนา ต่อไปอีกนะใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ได้อะไรนะ ได้ฐานเฉยๆพอรู้ ว่าศาสนาพุทธเนี่ยเกิดเกิดตายตายจริงๆว่า มีนรกมีสวรรค์มีพรหมมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมมีความรู้พิเศษอะไร นั่นนะมันเป็นฐานแล้วแม่ชีก็จะเริ่มไม่ขี้เกียจแล้วตอนเนี้ย รู้แล้ว เริ่มไม่ขี้เกียจแล้ว ต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะ ถ้าขี้เกียจก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าขยันก็สำเร็จเร็ว ท่านบอกว่าโพธิสัตว์เนี่ยถ้าขยันนะสำเร็จได้เร็วคือเต็มได้เร็ว ถ้าขี้เกียจก็ ค่อยๆไปก็นานหน่อย มันไปจ๊ะเอ๋กันตรงที่ พระพุทธเจ้าทำนายนั่นนะท่านว่า ตอนยังไม่ทำนายเนี่ย มันยังเป็นลูกผีลูกคนอยู่ว่าจะลาหรือเปล่า นี่อย่างหลวงปู่มั่นอย่างพ่อฤาษีนะ ยังไม่ได้ทำนายนะ ถ้าทำนายแล้วมันลาไม่ได้เข้าใจไหม มันต้องไปต่อ พระพุทธเจ้า คนถามบ่อย พระศรี ในยุคพระศรีเนี่ย ทำไมมัน เจริญ ถ้ามันมีอยู่สองโลก โลกเกิดกับโลกตายเพราะพระศรีเนี่ย ท่านปรารถนาเป็นวิริยะธิกะคือสร้างบารมี มาก ท่านไม่ได้เร่งอะไรไปเรื่อยๆไง มากกว่าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี่ 3-4 เท่าตัว พระเจ้าองค์ปัจจุบันนี่20ใช่ไหม พระศรีนั่น60 3 เท่า 2-3 เท่า เวลารวม สินทรัพย์อะ รวมบารมีคือรวมสินทรัพย์เนี่ย <laughs> คิดดูโลกเนี่ย มันมีแต่บารมีท่านกับบริวาร เข้าใจไหมกับบริวารท่านเต็มแผ่นดินเลย ท่านถวายชีวิตกับพระเจ้า หลายๆองค์โดยตัดศีรษะไม่ใช่ชาติเดียวด้วย ตามศาสตร์ของโพธิสัตว์เขาเรียกว่าพุทธเกษตร พุทธเกษตรคือความอุดมสมบูรณ์ใน เรื่องอาหารที่อยู่อาศัยของมนุษย์ในยุคที่ท่านตรัสรู้เป็นพุทธเจ้านั่นแหละ อาจจะเข้าใจยากนะ ถ้าอยากเข้าใจนะ ต้องฝึกท่านว่า พุทธเจ้าวิริยะธิกะในอดีตเนี่ยมีเยอะแยะ สามารถจะ ย้อนดูได้เลยท่านว่า สามารถจะพิสูจน์ได้ท่านบอก พุทธศาสตร์พิสูจน์ได้ทุกเรื่องไง ฉันไม่ได้พูดลอยๆนะ ข้างหน้าอีกตั้งหลายองค์ยังพิสูจน์ได้เลย ไปชมได้เลย เมืองโลกเป็นยังไงได้เลย พระพุทธเจ้าองค์ข้างหน้าก็ได้องค์ต่อๆนั่นก็ได้ อดีต คือปัจจุบันปัจจุบันคืออนาคต เพราะนั้น อยากเป็นใหญ่ไหมล่ะ มันจะไปยากอะไรก็ฝึกไปด้วยไง นอนที่ไหนก็สวดให้หลับ <laughs> เตรียมตัวตายไงตายแล้วเกิดเลยจะไปอยู่ เนี่ยยุคนี้ท่านบอกเองตายแล้วก็เกิดเลย อ้าวก็เกิดทำเลยไง ทำความดีมากกว่าความไม่ดีหน่อยก็แล้วกัน แล้วก็ทิ้งไว้ หาทรัพย์เยอะๆแล้วก็ทิ้งให้ลูกให้หลานไว้
หลวงตาคะที่บอกว่าพุทธเกษตรอะค่ะที่มีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าทานที่ท่านทำอะมันยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ
มันสร้างมานานกว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ วิริยะธิกะเนี่ย มนุษย์อยู่ระหว่าง 80,000 ถึงแสนปีเนาะแสนกว่าปียังมีบางองค์ องค์นี้มัน20อสงไขยใช่ไหมมนุษย์ก็100 ปี ประมาณเนี้ย70 80 100 100กว่าแล้วแต่การฝึกของมนุษย์การมาลงชีวิตของมนุษย์มนุษย์ถ้า อารมณ์ดี คือบันทึกแต่ความดีเนี่ยพอจิตมันควบคุมธาตุอยู่ อายุมันก็ยืนอ่ะ ไม่ได้นำสิ่งที่มีพิษเข้ามา มันก็อายุยืนอ่ะ แล้วฝึกกรรมฐานด้วยเนี่ยท่านว่าฝึกจิตด้วยเนี่ย มันก็อยู่ได้เป็นพันปี หลายพันปี อยู่ได้เป็นกัปยังมีเลยท่านบอก แต่องค์ก่อนหน้านี้ อายุประมาณ 30,000 ปี สร้างบารมีมาประมาณ40ห่างจากองค์นี้ครึ่งหนึ่ง เวลารวมบารมีมนุษย์ในยุคท่านก็ จะลักษณะอย่างเงี้ย เพราะนั้น เนี่ยตอนเนี้ย ฝึกเตรียมตัวตายไปก่อน แล้วก็เกิดเลย จะเกิดเลยได้ยังไง ก็เราทำความดี <laughs> เราทำความดีเข้าใจไหมเนี่ยทำความดีเราเนี่ยแล้วก็ ให้ความดี ให้แสงสว่างกับวิญญาณมนุษย์ด้วยเนี่ยใช่ไหม เรามีความดีอ่ะ ดีตัวเองไม่พอดีกับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ อธิษฐานอย่างเดียว เวลาใกล้ตายก็เกิดเลย ไม่มีใครไม่ช่วยหรอก <laughs> ไม่มีใครไม่ช่วยหรอก เพราะมันต่อเลยไง มันจะต่อเลยติดต่อเลย ท่านบอกการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยถ้าฝึกจริงๆมันเพลินนะท่านว่า มันจะไล่ๆไปเดี๋ยวก็เป็นกษัตริย์มันจะเป็นนักรบเดี๋ยวก็เป็น ฤาษีดาบสเป็นนักบวชเดี๋ยวก็โอ้โห ส่วนใหญ่ฤาษีอะเยอะ เป็นฤาษีฤาษี ถ้าเป็นฤาษีชาติไหนก็มีฤทธิ์ละ
หลวงตามีคนสงสัยว่าอย่างพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ถ้าเทียบการสร้างบารมีองค์นี้กับพระศรีอะค่ะองค์ปัจจุบันน้อยกว่า พระศรีถูกต้องไหมคะ
ใช่
เขาก็เลยสงสัยว่าเอ้าแล้วทำไมพระศรีถึงไม่ตรัสรู้ก่อนองค์นี้ล่ะคะ
ตำแหน่ง มันตัดไม่ได้เข้าใจไหม มันอยู่ที่ ภพชาติโอกาสเวลาสถานที่ มันอยู่ที่ตำแหน่งที่พระเจ้าทำนาย เธอต้องเป็นพระเจ้าองค์ต่อไปในยุคนั้นชื่อนั้นเมืองชื่อนั้นนู่นนี่นั่น ใช่ไหมก็ต้องรอ เข้าใจไหม พระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านเต็มก่อน แต่ท่านเต็มด้วยปัญญาธิกะ มันก็ต้องตรัสรู้ก่อน เข้าใจไหม ไม่ใช่อู้บารมีเยอะต้องเอาก่อนไม่ใช่อันนั้นมันเรื่องโลก ทำนายก่อน <laughs> ใช่ไหม มันต้องรอคิว ได้เป็นอยู่แล้วแต่รอคิวนั่นเอง
เต็มก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนใช่ไหม
แม่ชีเร่งตอนนี้นะ เร่งเลยเกิดตาย เกิดตายทำเกิดตายทำเกิดตายทำตามตายเกิดเกิดเกิด <laughs> เยอะ อาจจะเจอพระศรีเนี่ยอาจจะทำนายแม่ชีก็ได้ ได้อีกหลายร้อยชาตินะข้างหน้าเนี่ย 2,000 กว่าปีเนี่ย มนุษย์ยังอยู่นะบอกก่อน อยู่นะ ถึง หมดศาสนานี้เนี่ยแม่ชีต้องสร้างได้อีกอะ ยุคที่มนุษย์กำลังเจริญเนี่ยมันมีพระปัจเจกแล้วมัน มี พระจักรพรรดิเกิดด้วยแม่ชีไปเกิดในยุคนั้นก็ได้ด้วย เกิดมาทำอะไรรู้ป่ะ อ้าว สัจจะวิริยะขันติสร้างได้เนี่ย ไม่ต้องสร้างกับมนุษย์ขันติ วิริยะ สัจจะ แม่ชีเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆมีริมน้ำอธิษฐานตลอดชีวิตนั่งอยู่ตลอดชีวิตไม่ไปไหน จนตาย ฝึกวิริยะขันติ ได้บารมีทั้ง10ไม่ใช่ทานอย่างเดียวเนี่ยทานก็ต้องยุคนี้ สร้างบารมีทานสร้างบารมีโดย รวบรวมผู้คน ฝาก ความดีไว้กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ ในการช่วยเหลือเกื้อกูลในการสร้างกำลังอนาคต ยุคนี้ ไม่ต้องสร้างวัตถุก็ได้
เทคนิคการสร้างบารมีให้เต็มไวอะคะ
มันอยู่ที่ฐาน มันอยู่ที่ฐาน เนี่ยฝึกกรรมฐานนะ มันก็จะรู้ อย่างหลวงตาตอนนี้ อยู่ที่หลวงปู่ อยู่ที่หลวงพ่อใช่ไหม พอหลวงตา มรณะคือตายนะ หลวงตาก็จะแยกออกจากหลวงพ่อแล้ว ไม่ต้องรู้เลยอย่ารู้เลย อย่ารู้
มีชีวิตอยู่กับหลวงปู่
เอาก็จิตอยู่ที่ท่านไง
หาทุกลมหายใจมีหลวงปู่ค่ะ
ใช่ พอตายก็ต้องออกจากท่านไง มันนึกไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่มีธาตุ <laughs> ไม่เข้าใจได้ไงเนี่ย
ปุ๊บยังไงต่อคะ
ออกปุ๊บก็เป็นของหลวงตาล้วนๆแล้วก็เกิดใหม่ ใช่ไหม เกิดใหม่ถ้าเจอท่านก็จับใหม่ฟับเลย แล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันกับท่านใหม่ ง่ายดีไหม หลวงพ่อจะทิ้งผมนะครับ
ง่ายดีแต่ทำไมไม่ทำเนาะคะ
ฮะ
ง่ายดีแต่ทำไมไม่ทำกันเนี้ยค่ะ
มันง่ายในยากมันยากในง่าย ยุคนี้วัตถุมันเจริญเจริญทั้งวัตถุ มันติดวัตถุแล้วมันก็จะลืมใช่ไหม แม่ชีในโชคดีไม่ติดวัตถุ วัตถุเป็นๆไงไม่ติด <laughs> มันไม่มีนะ วัตถุเป็นๆไม่ติดก็เลย สบายหน่อย
ค่ะแล้ว กลับไปถามเรื่องสาบานนิดนึงได้ไหมคะ
ไปสาบานกับใคร
เขาสงสัยว่าถ้าเกิดเคยสาบานไว้แล้วจะแก้คำสาบานยังไงคะ
ไม่ต้องมาแก้หรอก สาบานเนี่ย ฝึกกรรมฐานเนี่ย ฝึกใหญ่หมด ฝึกอธิษฐานใหญ่สุดเนี่ย มันลบคำสาบานหมดแล้วฟับหมด อย่าไปย้อน อย่าไปย้อน ตรงไปเลยอย่าไปย้อน ลบไปหมดละ